หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 54 นะครับ คือคำว่า lots of นะครับ lot เติม s ซึ่งแปลว่ามากมาย กับ a lot of นะครับ ซึ่งแปลว่ามากมายเหมือนกัน แต่ a lot of จะใช้เป็นทางการมากกว่า ใช้ได้กับนามที่ทั้งนับไม่ได้และนามที่นับได้ แต่ต้องเป็นพหูพจน์นะครับ เช่นประโยคว่า There are lots of building lot เติม s นะครับ มีตึกอยู่มากมาย และอีกประโยคหนึ่งนะครับ We have a lot of coffee พวกเรามีกาแฟอยู่มากมาย กาแฟเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ โอเคครับผมมาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับหน้า54นะครับ หัวข้อว่า How can I make sure I give a good speech พูดถึงทักษะวาทศิลป์นะครับนะในการปาฐกถาหรือในการอภิปรายในการบรรยายนะครับนะว่าจะทำอย่างไรให้ตัวเองนั้นเกิดความมั่นใจนะครับนะ อันนี้เป็นทักษะเบื้องต้นเลยที่คุณครูเองได้ฝึกซ้อมนะครับได้เรียนมาตั้งแต่สมัยบวชเรียนเป็นสามเณรนะครับ อายุ 13 ขวบ ก็ฝึกวาทศิลป์นะครับนะในการพูด ดังนั้นจึงทำให้คุณครูก็ได้รับการฝึกฝนมาแล้วนะครับนะก่อนที่จะมาออกหน้ากล้องเนี่ยเพราะว่า ตอนสมัยบวชเรียนก็เป็นนักเทศน์ด้วยนะครับนะก็มีความชำนาญผ่านประสบการณ์มาพอสมควร ข้อที่หนึ่งนะครับก็บอกว่า read the question at the beginning of the advice column ให้นักเรียนอ่านคำถามนะครับ แล้วก็เริ่มต้นให้คำแนะนำนะครับ คอลัมน์นี้ให้คำแนะนำ What advice do you think might be given คิดว่าคำแนะนำแบบไหนควรที่จะให้คำแนะนำนะครับ แก่ผู้อ่านก็ตอบประมาณนี้นะครับ I think the advice will be about speaking clearly and confidently in front of people ก็คือให้คำแนะนำว่าผู้พูดนั้นควรที่จะพูดให้เคลียร์นะครับนะอย่ากำกวมอย่า ติดอ่าง อย่า ติดติดขัดขัดอะไรประมาณนั้น และต้องให้มีความมั่นใจนะครับนะในการพูดต่อหน้าผู้คน นี่ทักษะการพูดนะครับ อย่าให้เร็วเกินไป อย่าให้ช้าเกินไป ก็แล้วแต่นะครับนะถ้าพูดเรื่องระทึกขวัญก็ให้เร็วหน่อย ข้อที่สอง read the text again and decide the sentences are true or false or doesn't say ให้อ่านเนื้อเรื่องต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ให้ตอบว่าสิ่งนั้นนะครับนะถูกต้องหรือผิดหรือไม่ได้กล่าวไว้ ข้อหนึ่งนะครับ Mark Lewis is making a speech for the first time อันนี้คือเนื้อเรื่องคุณครูไม่ได้นำมาแปลให้นะครับ เอาเป็นว่า เฉลยให้เลยนะครับนะ Mark Lewis นั้นนะครับต้องการที่จะ ไปกล่าวปาฐกถาหรือไปพูดนะครับนะในที่ชุมชนเป็นครั้งแรกนะครับ ถูกต้องนะครับนะ T true ข้อที่สองนะครับ Lorraine principal has work with many first time public speakers เขาบอกว่าท่านผู้อำนวยการนะครับนะ principal แปลว่าผู้อำนวยการก็แล้วกันนะครับ Lorraine ได้ทำงานนะครับนะกับนักพูดในที่สาธารณะเป็นครั้งแรกหลายๆคน ข้อนี้เขาไม่ได้กล่าวไว้นะครับนะ doesn't say ข้อที่สาม she says Mark should watch himself making a speech หล่อนนะครับลอเรนนะครับได้พูดว่ามาร์กนั้นควรที่จะดูตัวเองนะครับนะในการพูดกล่าวปาฐกถาอะไรต่างๆในแต่ละครั้ง ข้อนี้ถูกต้องนะครับตอบ T ข้อที่สี่ครับ she advised Mark to look at the ceiling while speaking เราได้ให้คำแนะนำนะครับนะว่าในการพูดแต่ละครั้งนั้นให้แหงนมองเพดานนะครับนะอันนี้ไม่มีใครแนะนำอย่างนี้แน่นอนนะครับนะผิดนะครับนะต้องมองหน้าผู้คนนะครับนะอย่าไปมองเพดาน แถวจิ้งจกขี้ใส่ปากก่อน <laughs> พูดได้ตลกหน่อยนะครับนะอย่าได้เครียด ข้อที่5ครับ she recommend speaking quickly หล่อนได้ให้คำแนะนำนะครับว่าต้องพูดให้เร็ว อันนี้ผิดแน่นอนนะครับนะพูดเร็วเกินไปไม่ได้นะครับนะ ต้องพูดแล้วให้ฟังได้ชัดถ้อยชัดคำนะ ผมพูดถึงการพูดเร็วนี่คุณครูยังแปลกใจอยู่นะครับนะ หลายหลายคนเวลาแนะนำตัวเองนี่ บอกชื่อนามสกุลตัวเองเร็วยิ่งกว่ารถไฟ ด่วนสาย อะไรนะ รถไฟด่วนไปมาเลเซียนะครับแต่เขาเรียกรถไฟอะไรแล้ว มันเร็วเกินนะครับชื่อตัวเองเนี่ยเรารู้นะครับแต่ว่าคนอื่นเขาไม่เคยรู้ไม่เคยรู้จักเราเนี่ยพูดแต่มันช้าๆชัดๆนะครับกระผมชื่อนายอภินันท์ดำศรีใหม่ ไม่ใช่ผมอภินันท์ดำศรีใหม่เพื่อนก็งงสิครับชื่ออะไรกันแน่ นะส่วนมากนะครับนะคุณครูจะเห็นว่าพูดชื่อตัวเองในเร็วเกิน นะครับประมาณนี้ ต่อไปครับข้อที่3 Give three reasons why someone might feel unconfident ให้เหตุผลทั้ง3ประการนะครับว่าทำไมนักพูดแต่ละคนนั้นจะรู้สึกไม่มีความมั่นใจในตัวเอง about เกี่ยวกับ a presentation and what he or she could do to feel more confident ในการที่จะนำเสนองานต่างๆนะครับและก็ให้คำแนะนำว่า เขาเหล่านั้นนะครับหรือผู้หญิง หรือผู้ชายก็แล้วแต่นะครับเหล่านั้น จะ สามารถที่จะรู้สึกอย่างไรนะครับทำให้รู้สึกอย่างไรถึงจะให้มีความมั่นใจ ก็เป็นตัวอย่างการตอบประมาณนี้ครับ ถ้าเมื่อไหร่ยาวๆนี่คุณครูก็จะนำมาให้นักเรียนดูเลยนะครับ แปลกันสดๆก็คือว่า Someone may feel unconfident about giving a presentation because they have not done it before. เขาบอกว่าคนที่ไม่มีความมั่นใจในการพูดในที่สาธารณะนั้น เนื่องจากว่าเขาไม่เคยทำเช่นนั้นมาก่อน ก็คือไม่เคยพูดในสถานที่เช่นนั้นมาก่อน ดังนั้น they may feel unconfident because they have a phobia of speaking in front of the other people, or they may not think the presentation they have prepared is very good. เขาบอกว่าคนที่ไม่มีความมั่นใจนั้นนะครับนะก็เพราะว่าเขามีความกลัวในการพูดต่อหน้าผู้คนและพวกเขานะครับ ไม่ได้คิดหรือพวกเขาไม่ได้เตรียมตัว พวกเขาคิดว่าพวกเขาน่าจะนำเสนอออกมาไม่ดีเท่าที่ควร จึงทำให้ไม่มีความมั่นใจ To change this นะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้นะครับ ว่าตัวเองนั้นไม่เคยพูดต่อหน้าผู้คนตัวเองนั้นเตรียมการมาไม่ดี วิธีเปลี่ยนข้อนี้ก็คือ people can practice their presentation many times in front of a few friends to build up their confidence and overcome their phobia. วิธีแก้นะครับก็บอกผู้คนเหล่านั้นควรที่จะฝึกพูดนะครับ ต่อหน้าเพื่อนๆให้เพื่อนๆนั้น ดูนะครับจะได้ให้คำแนะนำเพื่อสร้างความมั่นใจเพื่อที่จะเอาชนะความกลัวต่อหน้าผู้คนให้ได้ They can also ask someone to look over the presentation and help them to improve it. แน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็คือให้เพื่อนๆนั้นช่วยให้คำแนะนำนะครับนะเพื่อที่จะพัฒนาในการพูดต่อไป นะครับ ประมาณนี้ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับเขาบอกว่า research other tips for feeling confident ให้นักเรียนไปค้นหานะครับนะวิธีใดนะครับ หัวข้อใด ๆ บ้างที่จะทำให้เกิดความมั่นใจเมื่อไปพูดต่อหน้าผู้คน พอไปค้นหามาได้ประมาณ 4 หัวข้อดังนี้นะครับ 1. Visit the place where you will speak and get to know it. ต้องไปดูสถานที่ก่อนนะครับนะว่าคุณจะไปพูดที่ไหนอย่างไรกว้างขวางแค่ไหนมีผู้ชมมากน้อยแค่ไหนดูจากเก้าอี้นะครับนะเพราะผู้คนยังไม่ได้เข้ามา นี่คือคำแนะนำนะครับ ข้อที่ 2 Practice walking onto the stage so you can feel more confident about it when the time comes. เขาบอกว่าก่อนที่จะแสดงนะครับนะให้ไปลองเดินขึ้นเวทีก่อนนะครับนะด้วยความมั่นใจนะครับ ก่อนที่เวลาจริงจะมาถึง ให้ไปลองไปซ้อมก่อนนั่นเองนะครับนะ จะได้รู้ว่าบันไดมีกี่ขั้นยังไงนะครับนะไม่งั้นแล้วเดินสะดุดบันไดตกบันไดลงมาเสร็จเลยนะครับนะไม่ทันได้พูดหาซะก่อน <laughs> ประมาณนี้นะครับ นึกภาพเองเลยนะครับนะคุณครูผ่านเวทีการพูดมาก็เยอะพอสมควร Practice your speech in front of family and friends to feel more confident นะครับให้นักเรียน พยายามพูดต่อหน้าพ่อแม่หรือต่อหน้าครอบครัวนะครับ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจฝึกไว้ก่อน แล้วก็สุดท้ายนะครับ practice positive body language using your hands and arm ถ้าเกิดว่าคุณเคอะเขินนะครับนะยืนตัวสั่นมือสั่นนะครับ ให้พยายามใช้ positive body language นะครับ อาจจะใช้ยกไม้ยกมือบ้างนะครับนะเป็นการโพสท่าประกอบในการพูดนั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องที่จะต้องยืนตัวแข็งทื่ออย่างเดียวนะครับ เป็นนั้นว่าจบนะครับหน้า 54
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ